ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน กันด้วยเลย นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A R K Gamer ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Stick War Legacy ก็ผู้พูดก็ A R K Gamer ก็คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะเพราะว่าไม่หูฟังมันใช้ไม่ได้ว่ะมันใช้ได้แต่ไมค์เนาะ เออกดยกเลิกไป ก็ อาจจะได้ยินเสียงไมค์ช็อตไมค์อะไรบ้างก็ต้องขออภัย ในความไม่สะดวกด้วยจริงๆ คือไมค์มันช็อตนะ เวลากดนี่มันจะได้ยินเสียงไมค์ช็อตเลย มือกดปุ๊บไมค์ช็อตแบบเออเลยนะ อืมก็เดี๋ยวเรา เอาโหมดไม่รู้จบลองดูแล้วกันเป็นโหมดอ่าแบบซอมบี้เนาะจุดสิ้นสุดมันจุดสิ้นสุดมันก็คือประมาณด่านยี่สิบ ก็ก็ไม่ไม่เคยผ่านเลยสูงสุดประมาณด่านสิบสองสิบสามเนี่ย ก็มันก็ ด่านก็ดีอยู่นะ มันก็เล่นได้นะเกมนี้มันก็ไม่ใช้เน็ตด้วย ก็ใครอยากเล่นก็เคยรีวิวไปแล้วนะสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้ก็ ก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะไปดูหรือเปล่าเนาะ โอเคนี่ก็คือเนื้อเรื่องของมันคุณก็ทนดูไปอีกนิดนึง เป็นเนื้อเรื่องแบบว่าแบบ เต็นท์แบบเอาชีวิตรอดอยู่แถวๆเนี้ย ก็คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมหรือได้ยินเสียงรบกวนภายนอกใดๆคุณจะอาจจะได้ยินแต่เสียงพูด เพียงเท่านั้น ซอมบี้มาวะ ทำไมอะทำไมอะ อะไรอะอะไรอะ มาดิโอ้โหแบบอัศวินแบบโอ้โหจับขาแบบเออเนื้อเรื่องอย่างมันเลยกูข้ามดีกว่า ทำไมทำไมแตกแล้วแตกแล้วอืมแตกกันยกตีแต่นักธนูกับนักดาบ แล้วแต่พลธนูกับพลทหารที่ชื่อว่าดาบไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องแหละ กำลังโหลดเข้าสู่เกมก็ผ่านมาประมาณ สองสาม นาทีแล้วแหละไอหายังไม่ได้เล่นเกมเลย โอ้โหกินเวลาคลิปคลิป คืนนี้มีผู้รอดชีวิตดาบหนึ่งอะไรโอเค ก็ซื้อนักขุดทองเพิ่มไปหนึ่ง เพื่อจะได้มีทองเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆ ธนูก็สำคัญนะต้องเอาธนูดิวะ โอเคก็ต้องรอให้นักขุดทองนักดาบอะไรพร้อมก่อนเราถึงจะออกสู้ได้ ซอมบี้ขึ้นมีซอมบี้อะไร ซอมบี้ธรรมดาช้าอ่อนแอ ต่อการโจมตี ที่ศีรษะ โอ้ก็ทำเองสิมันจะเป็นไรอ่ะก็ทำเองดี ก็ทำเองดีน้องๆ ก็ทำเองดีน้องๆ โอเค ตอนนี้เรากำลังเสียบหูฟังอยู่คุณไม่ต้องตกใจว่าทำไมเปิด Wi-Fi ไหนบอกว่าเกมไม่ใช้เน็ตไง มันก็ไม่ใช้นี่นะ ก็แค่เปิดอะเปิดก็เพื่อจะไอเออเอาเถอะเปิดอะไรก็ช่างแม่ง เออ ก็แค่อยากเปิดเออโอ้โหตอบกวนตีนชิปทุกคนอย่ากดกันนะ อย่าหาว่าผมกวนตีนนะ คือไม่ได้กวนตีนที่อะไรเลยก็คือแบบเออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ปิดปิดเน็ตก่อน ตึ๊บ โอเคปิดเน็ตเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปสู้ดิวะไอ้ธนูทำไมยิงไกลเดี๋ยวโอ้นักดาบกูแตกหมดแล้วเนี่ยอู้นักดาบกูตายแล้วแน่เลย นักดาบกูแตกหมดแล้วไอ้ธนูยิงสกัดไว้เร็วๆไอ้เวนก็ยิงปากปากปากมันก็จะแตกหมดไง มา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  นักดาบมาอีกสองมาอีกสามเลยมา เร็วๆไอ้ธนูยิงสกัดไว้ ไอ้เวนธนูยิงสกัดไว้สิ เออยิงสกัดไว้เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละให้มา เอ้ยห้ามไม่ตีกองทัพเราเร็วไอ้ธนูไม่ ช้าชะมัดเลยเว้ยเลย <laughs> กากก็ไม่ได้นะมันแบบธนูเลเวลกากเออแค่ไม่สู้เขาอะ ซาโซซีซาไซซินปริงกิงกวง สลาน้องกองแกงมานามาเนงมาปะลองปองเป็งงองเงงงองเงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสลาน้องกองแกง มานามาเนงมาปะรองปองเป็งงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสลาน้องกองแกง สำคัญเลยอัพธนูก่อน สำคัญอย่างที่สองนั่นก็คืออันนักทองแล้วก็สำคัญอย่างที่สามก็คือป้อมจะได้ไม่แตกง่าย อ่าอัศวินกับดาบนี่มันไม่ค่อยจะสำคัญนะ มันสำคัญแค่ว่าแบบ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสละน้องกองแกงมาน้องมาเนงมาปะลองปองแปงงงแงงงงแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นอะไรของกูเนี่ยใจเย็นหน่อยน้อง ก็คือรู้สึกว่านะครับผมนะเวลาผมอัดคลิปนะครับผมนะเสียงมันจะไม่ตรงกับคำพูดเท่าไหร่นะครับผมนะก็รู้สึกว่านะครับเสียงผมนะครับจะเด็กขึ้นนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ ก็เพราะโปรแกรมอัดคลิปหรือเปล่านะครับหรือว่าเพราะไม่มีหูฟังนะครับไม่มีไมค์หรือเปล่านะครับก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวนี้หรือเปล่านะครับ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาลองมาเนงมา เออชอบร้องเพลงนี้มากไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมันติดอยู่ในหัวตลอดเลย เช้าสักทีสิวะก็คือนะครับผมนะเป็นด่านซอมบี้นะครับเช้าแล้วเราจะชนะนะครับผมนะก็มันก็ซิว่านะครับคลิปนี้จะยาวกี่นาทีกันนะครับก็สมมตินะครับผมว่าจะยาวนานมากเลยนะครับผมนะ อะไรครับผมนะจะวันนี้ยังไงล่ะครับนักธนูยังไม่ถึงระยะนะครับผมนะ เสียงใครวะ เอ้ยมีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่าเว้ยโจรขึ้นบ้านเหรอเอ้ยโจรขึ้นบ้านทุกคน เอ้ยเอ้ย มีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ เอ้ยใครอยู่แถวนี้วะ มึงตายไอ้เหี้ยควายแม่งเอ้ยไอ้สัส ควายไอ้เหี้ย โอ้โหก็เรียกว่าอะไร เอ้ยนึกว่าโจรขึ้นบ้านจะเป็นจริงเถอะขอร้องอัดคลิปอยู่ใจเย็นไอ้ลูกน้อง จังหวะนี้ยังไง มาสิวะมึงเดินต้องแต่งต้องแต่งมาเนี่ยมึงเดินช้าขนาดนี้เนี่ย ลดไปสิบห้าเลยจังหวะนี้ยังไงเตะไปหนึ่งเช้าแล้วจังหวะนี้ต้องเช้าแล้วอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยเช้าแบบชนะแบบใสๆ โอเครับเพชรไปอีกสิบเพชร อะไรวะเนี่ยหูฟังกูติดหมดเลยเนี่ย เออไม่เติมก็คือเพชรคูณสองใช่ไหมกูไม่เติมก็เพราะว่ามันแพงเกินไปตั้งสี่ร้อยห้าสิบไอ้เวน แพงเกินไอสัตว์โคตรแพงเลยไอ้เหี้ย แม่งสี่ร้อยห้าสิบ อัพไปพร้อมๆกันอันดับที่สามเราก็คือต้องอัพป้อมนะครับผมนะเพื่อจะให้ป้อมนะครับไม่ได้แตกได้นะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับผมนะเสียเสียก็กำลังไปมากนะครับผมนะป้อมนี่ก็คือสำคัญที่สุดแล้วนะครับผมนะ มาแล้วครับ มาแล้วจังหวะนี้รวมกำลังพล ที่จุดเดิม ก็ ประมาณนี้เนาะก็ทำคลิปไปแบบชิวๆก็เคยมีซอมบี้อะไรใบประกาศ ซอมบี้อาโยนลูกพิษ ตอนนี้หมดเวลาไปแปดนาทีแล้วนะ โอ้โหแปดนาทีอะโอ้โหเพิ่งถึงด่านที่สามแปดนาทีแล้วทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะว่ามันจะนั้นไปไหนนะครับผม เออเวลามันจะเร็วไปไหนอะฮัลโหลก็ ก็กะว่าจะทำคลิปสิบนาทีนั่นแหละก็คือมันเหลืออีกสามสี่นาทีเองทุกคนมันเหลือสองนาทีอะอู้ อะไรวะเวลาเลื่อนโคตรเร็วเลย <laughs> โอเคซื้ออัศวินมาอีกหนึ่งตัวแล้วก็ซื้อนักธนูมา ขอโทษที่เขาไปเป็นมาลิงกิงกองสารน้องกองแตงมาละมาเงนับปะลองปองเป็งงงงในชีวิตเธอ โอเคจังหวะนี้ก็รอ มีอะไรไม่มีอะไรแล้ว
ไปซื้อผักกาดดองมาใส่ต้มขาหมูกินข้าวไว้
โอเคเดี๋ยวค่อยไปซื้อระยะมันไม่ไกลขนาดนั้น
สิมาอันเดียวเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้มันเปื่อยเลย
เอาเขาไม่อยากไปแม่ก็ไปดีเมื่อกี้แม่ไปทำอะไรแม่ทำไมไม่ไปซื้อล่ะ โอ้โหแม่เรียกนะทุกคน เห็นไหม แม่ก็ปั่นจักรยานเลยไปได้มันจะเป็นไรอะแม่ก็หม้อยกลงก่อนเดี๋ยวไปซื้อให้จบ โคโตติกอไปเป็นมะเร็งกิงกองสารนังกองเกงโอ้โหโคตรติดปากเลยเพลงนี้ไม่รู้เป็นไรนะติดปากจัดเลย โอ้โหเรียบร้อยเก้านาทียี่สิบโอ้โหจะหมดเวลาแล้วทุกคน แม่งหมดเวลาเร็วชิป โอเคขออัพไอ้พวกนี้ก่อนเอ้ย อัพไอ้นี่ก่อนอัพนักคือทองให้พร้อมกว่านี้ก่อน ก็คือต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆซ้ำๆนะ ซ้ำๆโอเคแล้วแต่เลยเออจะทำอะไรก็ทำไปดิโอ้ฮัลโหล ทำไมก็ไม่ได้ทำอะไรให้ยากนะ ยากก็ยากไปดิก็ไม่ได้เกี่ยวอะเออฮัลโหล ก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้ยากเลยโอ้อะไรของแม่วะ ไอ้ยัดเค โอเคตอนนี้เราก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะก็ ตอนนี้เรากำลังนำพลทหารของเราทั้งหมดเพื่อไปเพิ่มเลือดสิบนาทียังวะโอ้โหสิบนาที